สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาอัปเดตพืชผักนะคะเพื่อนๆ หน้าร้านค่ะ แล้วก็จะตัด จะเก็บเมล็ดพันธุ์ นางรักด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่เขาเริ่มแก่แล้ว ปล่อยไว้นานเดี๋ยวเขาร่วงหมด
ตัดได้เลยใช่ไหม
เดี๋ยว เก็บเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อนๆ เราจะเลือกตัดแต่แก่ๆค่ะ ปล่อยเอาไว้แห้งกว่านี้กลัวจะร่วงหมดค่ะเพื่อนๆ เรามีมือช่วยตัดนะคะเพื่อนๆ เราจะไม่ตัดเอง หมดยัง อันนี้ก็แก่แล้ว จะ ส่วนที่เหลือนี้ยังไม่ดำเนาะ อันนี้ดำยัง อ๋อ ยังดำไม่หมด อันนี้ก็จะพา มาชมพืชผักของเราเนี่ยนะคะ อันนี้ นี่ก็ออกดอกเพิ่มนะคะ กระถางเนี่ยค่ะ เราปลูกแค่กระถางน้อยๆเนี่ยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะตัดผักบุ้งแก้วด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า ต้นเขาสูงแล้วเดี๋ยวจะเอาน้ำหล่อก้นกระถางให้เขาเลื้อยแล้วนะคะ ได้แค่นี้เองนะคะเพื่อนๆ แต่แค่นี้ก็ปลูก ได้เยอะแยะมากมายแล้วแหละ <laughs> นี่เราจะอัปเดตผักชีไทยด้วยนะคะ นี่ดูเขา งอกแล้วนะคะ เอาเข้ามาลง ตอนเอามาลงไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่า คือช้ามาก เราปล่อยให้เขางอกยาวเกินไปเนาะ ตอนเราเอามาปลูกนี่ก็คือต้องค่อยๆ <laughs> กลัวรากขาดค่ะเพื่อนๆนี่ จุกเนี่ยไม่ได้เลย ก็เลยเอาลงมาทั้งกระจุกเนี่ยไม่รู้จะรอดหรือเปล่า ดึงไม่ออกค่ะเพื่อนๆ <laughs> กลัวรากขาดเลยเอาลงมาทั้งกระจุกเลย นี่เห็นไหม รัดสวยอยู่ จะรอให้เขาโต ปลูกในกระถางเนาะเราไม่มีพื้นที่ นี่ก็จะเหลือดอกเยอะอยู่ อันนั้นก็ผักหวานนะคะเพื่อนๆผักหวานบ้านค่ะ ใส่กระถางน้อยๆแต่ต้นเขาก็โตแล้ว สูงเกินศอกแล้วนะคะ แล้วก็จะอัปเดต ผักบุ้งแก้วนะคะเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะตัดนะคะเพื่อนๆตัดแบบว่าเอาต้นสูงๆออกแล้วเพราะว่า <laughs> เขายาวแล้วแหละ ดู จะให้เขาเลื้อยเนาะนี่เขาเริ่มจะเลื้อยแล้วนะคะเนี่ย ยาวน่ะเดี๋ยวเราตัดออกแล้วให้เขาแตกใหม่แล้วให้เขาเลื้อยเลย ว่าจะเอา กะละมังเนาะใส่น้ำไว้ก้นแล้วเราก็เอาถางเนี่ยตั้งใส่ไป ให้เขามีน้ำแบบตลอดเวลาเขาจะได้เลื้อยยอดให้เราเนาะ นี่ขออัปเดตโสมไทยนะคะเพื่อนๆใหญ่ขนาดนี้แล้วค่ะ โสมไทยที่เราไม่ได้ตั้งใจปลูกเขาเนาะ ดู สูงแล้ว พอเขางอกมาแบบนี้เราก็เก็บเขาไว้เลย หลายต้นเลยนะคะเพื่อนๆนี่ งอกเองค่ะ ยาวเลย เดี๋ยวเราจะตัด ต้นยาวๆนะคะเพื่อนๆ ตัดตรงโคนเลยแล้วก็ให้เขาแตกใหม่ แตกใหม่ก็จะให้เขาเลื้อยนะคะเพื่อนๆ เราจะเอาน้ำหล่อ ก้นกระถางให้เขาเลย อากาศก็ร้อนมากเลยนะคะเพื่อนๆ ใบล่างๆเขาเหลืองแล้วนะคะ สงสัยจะร้อน <laughs> ร้อนมากเลย เดี๋ยวจะตัดต่ออีก แล้วเดี๋ยวก็จะเอาน้ำหล่อให้เขาเนาะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ วันนี้เอาแค่นี้พอนะคะเพื่อนๆ พามาชมพืชผักเขียวๆเนาะ มองไปทางไหนเห็นเขียวๆมันก็ ชื่นตาชื่นใจเนาะ เขียวๆของเราเนี่ย